โหเจอตัวเต็งๆเลยเนี่ย เจ้ากระรอกหางขาวเลยล่ะครับนี่ เนี่ยตัวนี้แหละ โอ้นี่แหละที่ว่านี่ครับ เขาจะวิ่งอยู่เส้นนี้ ตลอดเลยนะครับ นี่นะครับ นนวิ่งโคมคามโคมคามไปน่นนะ ข้าเอาเด็ดไปให้ไก่ไปแล้วเฮ้ย โทษที เจ้าเสาะกินเอาใหม่ นู่นนั่นนะครับนู่นนะครับ เจ้ากระรอกหางขาวนะครับ นู่น วิ่งพรวนไปนู่นแล้วนะ เอาละไม่รบกวนเขาละ แบ่งกันกิน แบ่งกันลูก นี่ตัวเล็กเขานี่ นี่ตัวลูกเจี๊ยบ นั่นลูกเจี๊ยบ อันนั้นแค่หน่อมแนมนั่น ตัวน้อยๆเขานะ อันนั้นแค่เบสิก นะครับ มันแค่ลูกเจี๊ยบเขา มันแค่ลูกเจี๊ยบ แต่ตัวใหญ่นั่นไปละ วิ่งพรวนไปละ อันนั้นแค่เบสิก นั่นแค่หน่อมแนม แค่ลูกเจี๊ยบ